It's summer somewhere, crack open the rosé. To be honest.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรุ้งใน Rainbow in the Sky เช่นเคยนะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่เมือง Clear Lake ของรัฐ Iowa ค่ะ แล้วลุงก็จะพาทุกคนนะคะ ไปปั่นจักรยานชมบรรยากาศริมทะเลสาบนะคะ เพราะว่าจากที่เราขับรถเข้ามา บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็เลยว่าจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ ยังไงตอนนี้เราก็ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Now, supposedly this is one way, so we have to be careful, okay? Get rid of that. Yeah.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Clear Lake State Park นะคะ อันนี้ก็เป็น บีช ของทะเลสาบแห่งนี้ เห็นไหม คนก็จะมาเล่นน้ำ บรรยากาศ แต่น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นคงเป็นแบบชะอำหรือว่า บางแสนประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีนะคะ เห็นไหมคะ มีเขามีที่นั่งมีอะไรให้เรียบร้อย บรรยากาศทุกคนก็ใครอยากอาบแดดก็อาบแดด ใครอยากนั่งในร่มก็นั่ง และนั่นก็คือจักรยานคู่ใจของเราค่ะ เขาจะก็จะมีเจตสกี แล้วก็มี อ่า เหมือนบ้านเราอ่ะ อะไรอ่ะ บานาน่าโบ๊ท อะไรอย่างเงี้ย บริการด้วยนะคะ อืม วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาหรือว่า เด็กๆสนุกกันใหญ่ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเมือง Clear Lake นะคะ ตอนนี้ลุงก็อยู่ที่สวนสาธารณะ ตรงนั้นเขามีสนามเด็กเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูกระแต กระแตกินขนม เดวิดเอาขนมให้ตะกี้ ไม่คุ้นคนเลยค่ะ มันลงมาจับเอาขนมแล้วมันก็วิ่งขึ้นไป เยอะมากๆเลยค่ะ กระแตที่นี่ นู่นนะคะ เต็มไปหมดเลย แต่ลุงจะพาเดินไปดู โอ้ นี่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 ตัวนี้ Can I have one cracker, hun? เดี๋ยวเราจะเอาแครกเกอร์ไปให้กระแตตัวนั้นกันเห็นไหมคะ อุ้ยมีสองตัว อยู่ต้องแบ่งกันนะ อยู่จะกินคนตัวเดียวไม่ได้นะ รู้ไหม เนี่ย อ่า ถ้าอยู่ตกใจฉันนะ อยู่จะไม่ได้กิน เห็นไหมคะ ตกใจมันวิ่งหนี อ่า มึงจะได้กินไหมอ่ะ น่า ไม่สนใจด้วย ยูไม่ได้กินเหรอ ยูไม่ได้กินใช่ไหม เขาไม่ได้กินแครกเกอร์ <laughs> เดี๋ยวลุงจะพาตามล่า นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้ ได้กินแล้ว เก่งมาก เห็นไหมคะ นะ จะหนีไปไหน ฉันจะถ่ายวิดีโออยู่ ดูสิคะ มันซ่อนนะ ที่ถ่ายแล้วก็ได้ นู่นค่ะ เต็มไปหมดเลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว เต็มไปหมด อยู่ตรงมานั่งตรงนู้นเห็นไหมคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็น อันนี้ก็คือน้ำดื่ม น้ำสำหรับดื่ม แต่ว่าช่วงนี้โควิด ไม่น่าดื่มหรอกค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ เมืองนี้แบบเมืองเล็กๆ น่ารัก ฝั่งนู้นจะเป็นชายหาดสำหรับลงไปเล่นน้ำค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลากลับไปที่แคมป์จอดรถของเราแล้วค่ะ Yeah.
Think your eyes much sparkle more than they have in years before.
<laughs> Thank you, honey.
Maybe it's the light, oh baby, I don't know.
This one too, honey.
But lately I've been noticing those revelations time can bring.
<laughs> Thank you, honey.
Time has really let that beauty show. You gotta know. I've given all I got, and I confess that's not a lot, but it might be enough to go on.
ตอนนี้ลุงก็ได้กลับมาถึงที่จอดรถของลุงแล้วนะคะทุกคน และนั่นก็คือทั้งหมดของทริปเราในวันนี้ค่ะ ยังไงอ่า ลุงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ลุงด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย